สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับผมก็ฟังคำเตือนจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผม ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม สำหรับหวยลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับผม แอดมินก็ให้เด่นไปที่ สอง กับวิ่ง แปด นะครับผม สอง กับ แปด ก็หลุดไปนะครับผม ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ก็เข้าเฉพาะวิ่งศูนย์นะครับผม ศูนย์เจ็ด แอดมินเจาะไม่เข้านะครับผม ก็เข้าเฉพาะ ศูนย์หก นะครับผม ทางสปป.ลาวนะครับผม ก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับผม สำหรับ เจ็ดศูนย์ แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องทางฝั่งไทยนะครับผม ก็เกือบเข้าสามตัวนะครับผม แอดมินให้ หกศูนย์เก้า นะครับผม ออก เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับผม ไปออกข้างหน้าหมดเลยนะครับผม ศูนย์หกเก้า นะครับผม ก็ตามต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม หวยลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับผม แอดมินก็ให้เด่นไปที่ เก้า นะครับผม วิ่ง ศูนย์ กับ ห้า นะครับผม สำหรับ เก้า นะครับผม แอดมินก็เจาะไปที่ เก้าหนึ่ง นะครับผม เก้าสอง เก้าหก และก็ เก้าเจ็ด นะครับผม สำหรับ ศูนย์ นะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ ศูนย์สอง นะครับผม ศูนย์ห้า ศูนย์หก และก็ ศูนย์เก้า นะครับผม สำหรับวิ่ง ห้า นะครับผม แอดมินก็เจาะไปที่ ห้าหนึ่ง นะครับผม ห้าสอง ห้าแปด และก็ ห้าเก้า นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ เก้าเก้า นะครับผม ศูนย์ศูนย์ และก็ ห้าห้า นะครับผม สำหรับชุด สาม ตัวนะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ แปดศูนย์ห้า นะครับผม สามห้าเก้า สี่เก้าเจ็ด และก็ ศูนย์เก้า ศูนย์ห้าเก้า นะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผม กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ